ท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเอ็นเดอะปิสวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Anime Mania ไม่ใช่สิจะมารีวิวตัว Anime Mania 3ตัวที่อยู่ในเกม เอ๊ะที่อยู่ในเรื่องปีดที่ผมรู้นะ โอเคจะไปเล่นกันเลยนะครับเฮ้ย รีวิวอะไร ภาพหนึ่งค่ะ ไม่เชื่อผมคุณคิดว่ามันจะเป็น ถ้าให้ผมเดานะ ท่าสอง เดี๋ยวปล่อยขึ้นหลาวไปนะครับ ตัวไปหาทางเมดเนาะ ท่าที่สี่เป็นท่า ผมว่ารู้เท่ดีนะแต่ผมอะ เราจะเอาคุณบูดทวดออกมานะครับ ทามาเรโตะ ไม่รู้ผมไม่รู้ทามาโมโตะเนี่ย แต่ถ้ามันไม่อยู่ในเรื่องปิดก็ผมก็จะรีวิวอยู่ดี อี ครับท่านเคตีก่อน ตาย โอเคมารีวิวท่าหนึ่งกัน ท่าหนึ่ง ท่าสอง ท่าใช้รัวๆกันหนึ่งท่าหนึ่งระดับเลเวลหนึ่ง ท่าสาม จ้า โอเคนะครับ วันนี้ผมรีวิวหกตัวเหมือนเดิม เดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยวผมแก้บั๊กครับ ปู่ทวด ผมแก้ได้เปล่ายังไม่ได้เลยผมถ้าอะไรที่นี้ไม่ได้ โอเคได้ครับโอเคท่าจีเนาะ ที่ผมจำได้เป็นท่าจีอ๋อแรดอ๋อจะเป็นภาพพุ่นตัวโอเค รอดีคุณลาวแล้วกลับมา อันนี้มาแล้วครับ ท่าสี่ดู เจท่าพุ่นแบบนี้ แต่ตัว โคโยเต้ตา เอาอะไรยินได้ไหมแต่อันนี้ใช้ปืนไง ถ้าผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันไม่น่าเอาปืนตีใช่ไหมไม่ใช่ปืน ท่าหนึ่งนะครับ โอเคผมมาแล้วนะครับมาดูท่าสอนกัน ปืนท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เสียงจะเข้าไหมล่ะไม่ได้เปิด
กับปืนครับ โอเคผมกลับมาแล้วเอ้ามาฟันทำไม ท่าสี่ มีเอาอะไรตาด้วย ท่าต่อไป จะมารีวิว มีฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงกินข้าวแป๊บไปค่ะท่านผู้ชม นี่มันอร่อยกินทำไปกินไปเลย
มันกินแล้วไม่รู้จะยังไง
ขอตัว ขอโทษ ขอโทษอย่าแจกรบกวน เฮ้ยล้ม แม่กับเกมร้อน อ้าวมันก็กดให้ดี โอเคมาดูท่าสอนกัน
11 โมงไม่รู้ไม่กี่โมง มาอยู่เหรอเออ
ท่าต่อเป็นท่าพูดนะครับ ลดเสียงเลย ท่าสาม
เขาเดินมาแค่ทาง
ท่าสี่ ครับตามือท่าอะไรก็ไม่รู้อะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ดูเอาเย็นดีแค่เหรอ
ตัวต่อไปแชงคู
มันเป็นเย็นๆจะนอนเห็นไหม ใช้ตักเอาไม่ต้องไปแกะมันจะได้ไม่เปื้อนมือ
ท่าแรก
เห็นไหมมีเม็ดป่ะ
ท่าแรกเป็นท่าระเบิด ไม่ใช่กันสลับทีมัน ข้อสอน
เอา
อาทิตย์สอบ ผมตีแรงขึ้นให้ผมได้ บอกนะ ท่าสามอาทิตย์สังเกตท่าสี่ศูนย์
แม่ขี้เกียจทาน
โอเคนะครับ
มันก็ไป
ตัวต่อไป เอส มาอาคี ภาพติดฟ้าน่าจะเป็น เว้ย เอส มือหาย เอส มาที่ครับพวกเรา
ใหญ่ไปบาท
เอาไปดีลูกเคีย แล้วก็ปุ่มเรียกมันก่อน ขี้เกียจเที่ยวเนี่ย 4 นาทีเองนะครับ ต่อไปต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษเนาะ โอเค ต้นเรามีต่อภาษานะครับภาษาอังกฤษภาษาไทย อี ตอนที่ขี้เกียจตอนที่มันก็ตอนขี้เกียจ ทำไมขี้เกียจอะพี่อ๋อจะไม่ขี้เกียจได้ไงนะมันจะไม่ขี้เกียจได้ไงอะก็ตอน ท่าอะไรวะ ครับโอเคท่าสอนเลยนะ ครับโอเคแล้วก็ท่าสามเดี๋ยวให้กลับไปดูท่าหนึ่งใหม่นะท่าเขียว ค่ะ ท่าสี่นะครับ ท่าพิล่าใน บล็อกฟุตกัน เฮ้ยจะยินมาทำไมอ่ะ ทำคลิปอยู่ โอ้ยปั่นบวน คลิปอยู่ โอ้ย ไอ้พวกนี้มันแย่นะ ท่าต่อ ในท่าหนึ่งท่าหนึ่งด้วย แม็กซ์บ่อยแล้วก็ท่าสามท่าเขียว แค่นั้นแหละโอเค เอ็นไม่มีต่อนมือนะแต่มันบักโอเคสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ วันนี้เหรอโอ้วันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้